สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาเจอกับห้องเรียนครูติ๋วกับการจัดประสบการณ์วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .หนึ่ง โดยครู montira P ปลื้มใจค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องการลบจำนวนสองจำนวน ที่ตัวตั้งมากกว่าสิบ แต่ไม่เกินยี่สิบ โดยการเอาออกนะคะยังจำได้ไหมคะวันก่อนที่เราใช้ตารางสิบกรอบสิบใช่ไหมลูก วันนี้เราเป็นการเอาออกหยิบออกนั่นเองนะคะ อ่าลูกมาดูนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลบ จำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งมากกว่าสิบ แต่ไม่เกิน ยี่สิบนะคะ อ่าเรียนดูนะคะ โจทย์คุณครูให้มาว่าถ้าคุณแม่มีส้มสิบห้าผล แบ่งให้ข้างบ้านไปสามผลจะเหลือส้มกี่ผล อ่านะคะ รูปภาพที่คุณครูให้มาลูกนับเลยค่ะส้มมีเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขาดอีกกี่ผลคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ตอนนี้ครบหรือยังคะ สิบห้าผล อ่า นะคะ ตอนนี้คุณแม่มีอยู่แล้ว สิบห้า ผล แบ่งให้เพื่อนข้างบ้าน อ่า เราเอาออกไปซะ แบ่งให้เพื่อนข้างบ้านกี่ผลคะ สามผล เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วงนะคะ วงนี้เพื่ออะไรคะ เอาออกนั่นเองนะคะ อ่า เราเอาออกไปนะลูกนะ เราใช้ลูกศรแทน ก็จะเป็นส่วนที่เหลือตามคำถามที่ว่าจะเหลือส้มกี่ผลกี่ผลคะ นับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ผลนะคะ ดังนั้นเหลือส้ม สิบสอง ผลค่ะ อ่า เขาบอกว่า สิบห้า เอาออกซะสาม อ่า เรามาเขียนจะได้เป็น สิบสอง ไหมคะเมื่อกี้ ใช่เลยค่ะ ถูกต้องแล้ว ดังนั้น สิบห้า เอาออกก็คือเป็นการลบนะคะ ใส่เครื่องหมายลบลงไปนะคะ ลบด้วยให้เพื่อนข้างบ้านไป สาม ผล ดังนั้นมีค่าเท่ากับ เหลือกี่ผลคะเมื่อกี้ สิบสอง ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ อ่า มาดูนะคะ เดี๋ยวเราฝึกทำการบ้านกันนะคะลูก นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดที่ สอง จุดสามสาม หน้า สองร้อยสิบสอง ค่ะ อ่า นะคะ นักเรียนเปิดไปดู อ่า ของคุณครูจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เหมือนกับของนักเรียนไหมเอ่ย อ่า เหมือนกันนะคะ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสามสาม เขาบอกว่า ให้เราเติมจำนวนนะคะ อ่า เราแสดงการล้อมรอบก่อนก็ได้นะคะ ล้อมรอบวงจำนวนนะคะ เหมือนที่คุณครูเอาออกเมื่อกี้ และหาผลลัพธ์ด้านล่างนะคะ เติมคำตอบลงไป ในโจทย์มันไม่ให้มาเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ไม่ให้เป็นโจทย์ปัญหามา แต่ก็ให้เป็นตัวเลขมาเลยว่า เท่าไหร่คะ เลขอะไรคะ แปด ใช่ไหมลูก ลบด้วย สอง ใช่ไหมคะ เท่ากับเท่าไหร่ อ่า มันก็มีวงกลมมาให้กี่วงคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามตัวตั้ง ใช่ไหมคะ ลบก็คือเอาออก อ่า ครูใช้วิธีการหยิบออก หยิบออกเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เราวงกลมนั่นเองนะคะ วงกลมเท่าไหร่คะ หยิบออกเท่าไหร่คะ สอง ใช่ไหมลูก ตามตัวลบ อ่า เราก็มาวงกลม สอง วงนะคะ น้องใส่สี่เหลี่ยมก็ได้หรือวงกลมของครูเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ครูเอาออกที่สองวง ดังนั้นเหลือเท่าไหร่เรามานับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่าเหลือวงกลมอยู่อีกหก หกวงนะคะ ดังนั้น แปด ลบ สอง เท่ากับเท่าไหร่ เราใช้วิธีการหยิบออกก็คือเหลือเท่าไหร่คะ หก นั่นเองนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างอีกสักข้อนะคะ มาดูหน้าถัดไป อ่า ครูมีไม้นับมาให้นะคะ เท่ากับจำนวน จำนวนตัวตั้ง แล้วเราหักออกเท่ากับตัวลบนะคะ ไม้มีทั้งหมดกี่แท่งคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ไหมคะ สิบเท่าไหร่คะ หนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และสิบหก ใช่ไหมลูก ดังนั้นตัวตั้งเท่ากับ สิบหก ใช่ไหมคะ ลบออกซะเท่าไหร่คะ สี่ แล้วก็ทำสัญลักษณ์เอาออกซะสี่เลยค่ะ อ่า เอาออกซะสี่เห็นไหมคะ ตรงนี้เหลือสิบเหมือนเดิมไหมลูก เหลือสิบเหมือนเดิม และก็อีกกี่แท่งคะ อ่า ถูกต้องเลยค่ะ สองแท่ง แล้วก็ใส่ผลลัพธ์นะคะ เราหยิบออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ผลลัพธ์ลงไป เหลือกี่แท่งคะ สิบสอง ค่ะ พอทำได้ไหมคะนักเรียนทุกคน เก่งมากค่ะ ฝึกทำหมั่นทำเยอะๆนะคะ เพื่อการพัฒนาตนเอง ครูเป็นห่วงนักเรียนนะคะ นักเรียนตั้งใจเรียนและทำแบบฝึกหัดการบ้านส่งคุณครูนะคะ คนไหนไม่เข้าใจถามคุณครูได้ อ่า วันนี้ครูติ๋วก็ขอให้นักเรียนปลอดภัยจากโรคร้ายนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ออกจากบ้านใส่แมสทุกครั้งนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย วันนี้ครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ